ราคากลับมาขึ้นอีกแล้วเหรอ Exclusive Egg ตอนนี้สองล้าน ประมูลกันล้านหกนะฮะ เจ้าก้อนหิน หกจุดเก้า ล้าน เจ้าตัวนี้เนี่ยคือเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนนะฮะประมาณแค่ สี่ห้า ล้านนะครับ วันนี้กลับมาหกล้านอีกแล้ว เหมือนราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงยังไงไม่รู้ช่วงนี้ อ่าดูอันอื่นสิ คือเขา nerf การฟาร์ม gem ไปราคามันน่าจะลงนะ แต่ทำไมมันกลับมาขึ้น เออ เดี๋ยวนะ ไปดูก้อนหินร้านอื่นก่อน ราคาประมูลหกล้านน่ะ แสดงว่าร้านอื่นก็ประมาณนี้นะครับ โอ้สิบล้าน อันนี้ไม่ใช่ละ หกจุดเก้า ล้านเท่ากันเลย เออ ราคาขึ้นจริงฮะ อันนี้เก้าล้านสิบล้านนะฮะ เจ้าแมวเฮลิคอปเตอร์ อย่างนั้นดีเลย ถ้าเกิดสินค้าราคาขึ้นอย่างนี้ เป็นช่วงที่เราไม่ควรจะเปิด เป็นช่วงที่เราควรจะขาย ขาย สิบ egg เพื่อนขายเท่าไหร่นะเมื่อกี้สองล้านใช่ไหม อันนี้ยังขึ้น error อยู่อีก ราคาประมูล หนึ่งจุดหกห้า ล้านนะฮะ Exclusive ที่เปิดไปครั้งที่แล้วยังไม่ได้รวมนะครับ เอามารวมเป็นตัวใหญ่ได้ เดี๋ยวมาขายดูด้วย เดี๋ยวดูราคาก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า ถ้าเกิดเราขายสัก หนึ่งจุดหก ล้านจะมีคนซื้อไหม สองล้านน่าจะยาก ถ้าขายได้สิบใบก็คือสิบหกล้าน สิบหกล้านเราซื้อตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่งเลยนะ เจ้าม้าลาย สามสิบเก้า ล้าน อันนี้เป็น shiny rainbow ก็สามสิบเก้าล้าน อ้าวซื้อแล้ว โอเค หนึ่งจุดหก million อือฮึอ่ะซื้อต่อซื้อต่อ มันลากทีเดียวเลยได้ไหม ต้องมาใส่ทีละอัน หนึ่งจุดหก million ก็ขายได้อยู่นะฮะ หนึ่งจุดหก ล้านโอเค อ่ะหมดแล้ว มีแค่นี้ เออในตลาดมันมีตู้รวมไหม ตู้รวม exclusive เป็น Kraken Egg ไม่มีใช่ไหมอ่ะต้องไปรวมในเกม แต่แปลกนะ ราคามันขึ้นเร็วมาก เป็นเพราะว่าอะไร เออม้าลายเริ่มเยอะแฮะ ม้าลายตอนนี้มีกี่ตัวมีเจ็ดร้อยกว่าตัวนะฮะ อันนี้คือเป็น rainbow ไม่ได้รวมกันใช่ไหม แสดงว่าม้าลายคนเปิดกันได้เยอะหรือเปล่า เฮ้ย ผมไม่ได้เปิดเลยนะตู้ เออ โอ้โห เพียบเลยอะม้าลาย rainbow แสดงว่าเปิดง่ายแน่เลยครับ อันนี้ก็น่าซื้อเจ้าแมว hoverboard ประมูลกันที่สิบเจ็ดล้าน เพื่อนขายยี่สิบห้าล้าน อันนี้ สองแสนแปด เออ ราคาลงครับอันนี้ อ่ะ ซื้อมา สองแสนแปดหมื่น อ่ะ ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว อ่ะฮะ สองอัน ซื้อหมดเลยไหม หมดเลยไหมเพื่อน หมดเลยหรือเปล่า หมดเลยครับ เรียบร้อย ห้าสิบเก้าจุดสี่ ล้าน สวัสดีฮิปโปเมลอน อันนี้คือหูของฮิปโปเมลอนนะฮะ <laughs> มาปิดตาไว้ สตรอเบอรี่ อ่ะ กลับไปก่อน กลับไปก่อน สามตัวนี้คือเรียกว่าเปิดได้แบบค่อนข้างดีใจหลังจากที่ไม่ได้มานาน ไม่ขายแล้วกัน เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ เป็นตัวเสริมโชคให้เรา อามา ที่เปิดวันก่อนมารวมได้กี่ตัว ห้าสิบแต้ม แปดร้อย Robux ตัวหนึ่ง อือฮึ มัน error ไม่หายนะฮะตรงนี้ สี่สิบหก แล้วก็อีกสี่แต้ม อืม อันนี้สามแต้ม สี่อัน โอเค ขอเช็คราคาแป๊บหนึ่ง ถ้าขายเป็น Exclusive Egg แบบนี้ โอ้สิบล้าน เมื่อกี้เราเห็นกอบลินประมาณเจ็ดล้านใช่ไหม เจ็ดแปดล้าน คือมันแล้วแต่รอบเลยนะ ครั้งก่อนคือเปิดแล้วขายได้ราคาดีกว่า วันนี้ที่ยังไม่เปิดราคาดีกว่า ถ้าเกิดเปิดได้กอบลินเนี่ยไม่คุ้มแน่นอน เพราะว่าอันนี้เปล่าๆคือสิบล้าน แต่สลามเท่าไหร่ ไปดูสลามหน่อย ราคาไม่แน่นอนแฮะช่วงนี้ ต้องดูให้ดี อ่าสลาม สลามตัวนี้ หกล้านเหรอ หกจุดเจ็ด ล้าน นี่สลามเพื่อนขายเก้าล้าน ราคาประมูลอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ล้านนะฮะอ่ะลองดูอันนี้หน่อย ถ้าเป็นอันที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะ ประมูลกันสิบล้าน ขายหน้าร้านเท่าไหร่ ขาย โอ้โห สิบแปดล้าน เดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อนใจเย็น เฮ้ย เพื่อนก็ขายตัวอื่นราคาไม่สูงนะ คืออันนี้เป็นราคาประมูลล่าสุดคือสิบล้าน เพื่อนขายสิบแปดล้าน นี่เพื่อนขายตัวอื่นก็ราคาก็ประมาณราคาตลาดนะฮะ ก้อนหินเจ็ดล้าน ตัวใหญ่เก้าล้านแปดล้าน แสดงว่าได้เยอะกว่าสิบครับ ขอดูอีกรอบหนึ่ง สิบหกล้าน โอ้ ผมว่าสักประมาณสิบสี่ล้านสิบห้าล้านน่าจะขายได้นะ โอ้โห ได้ดีกว่าที่เปิดแล้วเยอะเลยครับ คือบางตัวราคามันก็ลง บางตัวราคาก็ปกติ บางตัวราคามันก็สูง มาลาย โอ้โห ห้าพัน กว่าตัว เฮ้ย รอบนี้คนเปิดกันได้เยอะแฮะ ห้าพันแปดร้อย ตัวในขณะที่คนเล่นลดลงนะฮะ แต่ว่าจำนวนที่เปิดได้เยอะขึ้น เพราะว่าตอนแรกที่เปิดมาสามตัวแรกอันนั้นคือผ่านไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ยังเปิดได้ไม่ถึงพันตัวเลยฮะ สามสี่ร้อยตัวอันนี้คือเพิ่งจะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆมี ห้าพันแปดร้อย ตัว หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนังสือกับน้ำยาที่มันเพิ่มโชคให้มากขึ้น คนก็เลยเปิดได้เยอะขึ้นเกี่ยวหรือเปล่า อาจจะเกี่ยวนะฮะ ทำเลตู้ไม่ดีเลยอะตรงนี้ก็ได้มา ใบหนึ่งก่อน ซื้อไหม สิบห้า million สิบห้าคูณสี่นะครับ ถ้าขายได้สี่ใบอันนี้ได้หกสิบล้านเลยนะ หกสิบล้านนี่คือร้อยล้าน gem เลย เออ น่าลองไปเปิดดูบ้างผมไม่ได้เปิดเลยอ่ะ เดี๋ยวลองไปเปิดดูม้าลาย ยังไม่ได้เอาให้เขาอื่นมาใช้เลยนะฮะ ยังไม่ได้ฟาร์มยังไม่ได้เก็บอะไรเลยเขาอื่น เจ้าบานาน่าห้าร้อยกว่าล้านเนี่ยต้องเก็บประมาณเนี้ยห้าร้อยกว่าล้าน ราคาสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดลงแต่ว่าไททานิกเนี่ยผมว่าน่าจะลงไม่เยอะนะ ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละ หกร้อยล้านห้าร้อยล้าน น่าจะอยู่ประมาณนี้ ทำเลไม่ดีอะห้องนี้เปลี่ยนห้องก่อน สิบห้าล้านนะฮะ ถ้าเกิดไม่มีใครซื้อลดสักสิบสาม สิบสี่ก็ได้ จริงๆสิบล้านก็โอเคแล้วนะ ราคามันขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แต่ว่าเอากำไรก่อน อืม น่าจะยาก คนผ่านไปมาเขาไม่ซื้อนะฮะ มันอาจจะแพงเกินไปมั้ง ผมว่ามันก็แพงเกินไปนะ ราคาสิบกว่าล้านมันแพงเกิน เอาไงดี เปลี่ยนเซิร์ฟหรือว่าเปลี่ยนราคา ลองสิบสี่ล้านดูก่อน สิบสี่ล้านสิบสี่ล้าน เออเออเพื่อนมาดู ซื้อไหมเพื่อน เพื่อนไม่ซื้อ สิบสี่ล้าน สิบสี่ million ดูสิได้ไหม ไม่มีใครซื้อเลยครับ มีแต่มาดู มาดูแล้วก็ไป มาดูแล้วก็ไป อ่ะ ผมว่า สิบสามล้านแล้วกัน ลดให้ต่อหน้าเลย สิบสาม million อืม ราคานี้ไม่มีที่ร้านอื่นแน่นอน สิบสาม million เพื่อนมาดูแล้วเพื่อนก็ไปอีกแล้ว ไม่มีใครซื้อเลย <laughs> ไม่มีใครซื้อจริงๆนะ ขายไม่ออกเลยครับ นี่เพื่อนมาขายเท่าไหร่ เพื่อนขาย เก้าจุดเก้า ล้านยังขายไม่ได้เลย <laughs> แล้วทำไมร้านอื่นขายแพงกัน เพื่อนก็ขายกันแพงอยู่นะ คือมันแพงเกินไปใช่ไหมเนี่ย สิบสอง ล้านนะฮะ สิบสองจุดสาม ล้าน คือราคามันแพงเกินไปจากราคาที่มันควรจะเป็น มันก็เลยไม่มีใครซื้อ ถึงแม้ว่าจะเป็นราคามาตรฐานที่เขาขายกันก็ตาม โอ้โห เล่มนี้ สิบสอง ล้าน เอ้ย Starfall คืออะไร อันนี้ก็เล่มใหม่ฮะ Starfall นะครับ โอกาสที่จะมีดาวตกลงมาเมื่อใส่หนังสือเล่มนี้ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เล่มใหม่อันนี้เนี่ย Massive Comet นะฮะ มีโอกาสที่จะ spawn เป็นดาวตกก้อนใหญ่นะครับ อันนี้ อันนี้คือมันเป็นฝนดาวตก น่าจะตกมาหลายอันนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เป็นอันใหญ่ ต้องมีตัวช่วยหน่อย ขายยากเหลือเกิน เราขอหนึ่งร้อยล้าน gem วันนี้ อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน อ่าฮะ แล้วก็อันนี้ อ่า แปดจุดห้า ก็ได้มา แปดจุดห้า ล้าน โอเค ซื้อหน่อยเถอะเพื่อน ยืนขายมานานแล้วเนี่ยวันนี้ เมื่อยขาแล้ว เออ ซื้อแล้ว โอ้ ขอบคุณมาก อ่า สองอันเลย ขอบคุณครับ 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 ยังมีอีกครับ กว่าจะขายได้วันนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนอย่าเพิ่งไป เพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งไป รอนานมาก กว่าจะมีลูกค้า ยังมีอีก ยังมีอีก ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งไป แปดจุดห้า million โอ้ เกม lag เกม lag อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด million หนึ่งจุดเจ็ด million หนึ่งร้อยล้านแล้ว เย่ เรียบร้อย ขอบคุณมากเพื่อน ไม่รู้ใครอุดหนุนไปบ้าง แต่ขอบคุณมาก ร้อยล้านเรียบร้อย อ่ะมาเปิดสักใบหนึ่ง เผื่อจะเป็นไททานิกที่เหลือเก็บไว้ ครับ ใบหนึ่งพอ <laughs> เปิดไปเยอะแล้ว โอ้ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ